นี้นะคะนำพาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวชมสวนนะคะทางโซนเขาคิชกูฏนะคะ สวนจะเป็นสวนใครนั้นนะคะ เราไปทักทายเจ้าของสวนเลยค่ะ ต่อยอดไปถึงในเรื่องของทุเรียนค่ะนะคะ ต่อยอดไปถึงเรื่องทุเรียนค่ะ พี่เอาไปใช้กับทุเรียนแล้ว มันมีความต่างจากก่อนหน้านี้ที่แต่ก่อนพี่ยังไม่ได้ใช้เต็มที่เนาะแต่ปีนี้นะคะ มันรู้สึกว่าอากาศมันก็ผิดปกติเนาะ
เหมือนกันเหมือนกันมันโดนเหมือนกันแหละ
เราจะต้องเราจะต้องช่วย
ใช่ใช่
ค่ะ แล้วทุเรียนเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างคะพี่ที่พี่ใช้มันแตกต่างจากเดิมแบบไหนบ้าง
มันก็น่าจะ
ความรู้สึกของพี่ปิติค่ะ
มันก็น่าจะเกี่ยวกับการแตกตาดอก
ค่ะ
ผมเพราะผมสะสมอาหารมันก็จะต้องนานหน่อยช้าหน่อยเพราะว่าเราเก็บเกี่ยวล่า
ค่ะค่ะ จ้ะจ้ะ
อ่ามันก็เราก็จะมาทำดอกเอาเมื่อเดือนพฤศจิกาธันวานี่เอง
ค่ะค่ะ
ฉีดไปประมาณสองเที่ยว
ค่ะ
มันก็เริ่มเริ่มผลิตาดอก
เริ่มปีตาดอกถือว่ามันเร็วไหมพี่สำหรับสำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
อ่า มันก็พัฒนาเร็วครับจากจากตาสีน้ำตาลแห้งเงี้ย
ค่ะ
เราเราให้น้ำแล้วเราก็ฉีด
ค่ะ อ่ะ
แล้วเราก็ให้น้ำแล้วเราก็ฉีด
ค่ะ
อ่าประมาณสองรอบมันก็เริ่มเห็น
ประมาณสองรอบนี่กี่วัน
ตาใสขึ้นมา
กี่วันพี่
ก็ประมาณเจ็ดถึงสิบวันครั้ง
เจ็ดถึงสิบวันครั้ง
อ่า
อ่าเจ็ดถึงสิบวันครั้งเนี่ยสองรอบ
อืม
มันก็เห็นการเปลี่ยนแปลง
ใช่ตามันจะพัฒนาขึ้นมาจากตาที่เป็นสีแดงๆแห้งๆอ่า
ค่ะค่ะพี่
เพราะว่ามันโดนฝนมันก็ฝ่อได้
ค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้พอเราฉีดไปเนี่ย มันเจอฝนไหม
ก็ก็เจอเจอมีฝน
ค่ะ
อืม
แล้วมันมีผลกระทบไหมคะ มันมีผลกระทบหลังจากฉีดมันทำให้ฟอหรือว่าอะไรไปไหม
มันก็ดอกมันก็ไม่ไม่กลัวฝนนะมันก็มาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ
มันก็มาเรื่อย
มันอาจจะมีถ้าเกิดมันกระทบเยอะ
ๆค่ะ
มันก็อาจจะงงแต่ตามันไม่ฝ่อ
ค่ะ อืม
พอพอเรามากระตุ้นต่อปุ๊บมันก็ไปต่อ
พอเรามากระตุ้นต่อมันก็ไปต่อ
อืม อ่าใช่
มันเจอปัญหาอยู่ช่วงนึงมันอาจชะงัก
อ่าแต่
แต่มันไม่หายไป
อ่าก็ไปต่อ
มัน มันมาเจอยาต่อ มันก็เดินหน้าต่อ
ไปต่อ
เออตอนนี้แล้วรุ่นมะเขือพวงหรือว่าอะไรเนี่ยพี่
อ่า
เห็นเขาบอกว่ามันร่วงพี่
มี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 การร่วงจริงๆถ้าเราใช้มันก็จะช่วยลดการหลุดร่วงด้วย
เห็นเขาบอกมันร่วงเยอะ จ้ะ
อ่าเพราะว่ามันช่วยเรื่องขั้วเหนียวอยู่แล้วพลังใบอืม
อืม ค่ะพี่ ก็คือว่าเขาช่วยในเรื่องการลดการหลุดร่วงของขั้วดอกด้วย
ใช่ใช่ช่วยให้ขั้วเหนียวใช่ถูกต้อง
ในทุเรียน ใช้ใช้ให้ขั้วเหนียวด้วย
ใช่
อ่า ส่วนทุเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะนะคะ เพราะว่าพี่ปิติเพิ่งใช้เต็มร้อย
เพิ่งใช้เพิ่งใช้ปีนี้แหละคือที่ผ่านมาก็ใช้แต่ว่า
ยังไม่ใช้เต็มที่
ไม่ ไม่เต็มที่ฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> ฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างนะคะแต่ปีนี้นะคะ
อ่า
พี่ปิติก็หันมาใช้นะคะ กับทุเรียนอย่างจริงจังเนาะ และก็เงาะล่ะคะพี่ เงาะ
เงาะเงาะผมก็ใช้มาประมาณสองปีแล้วนะ
อ่ะ ปีที่สองแล้วสำหรับเงาะนะคะ
คือปีแรกๆก็ฉีดเฉพาะตอนนั้นมันจะเป็นช่วงติดผลแล้ว
ปีนี้เป็นยังไง ค่ะพี่
เอ่อแต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยใช้ตั้งแต่เริ่มทำดอก
ค่ะพี่
ใช้ไปกับปุ๋ยเพื่อสร้างตาดอก
ค่ะ
อ่าแล้วก็ใช้ เร่งช่อ
ค่ะพี่
ให้ให้มันได้ขนาดช่อที่เราต้องการ
อ่า
แล้วก็เริ่มติดผล
ค่ะ
ให้มันติดผลดีขั้วเหนียว
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ขยายผลเออ
อืมแสดงว่าเหมือนเราพี่ปิติใช้กับเงาะเนี่ยครบจบแล้ว
จนถึงเก็บเกี่ยว อ่าคล้ายๆกับมังคุดแต่คือมันใช้อัตราต่ำกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเงาะมันจะตอบสนองได้ดีกว่ามังคุด
ได้เร็วกว่าใช่ไหมพี่
อ่าถูกมันใบบางกว่าอ่า
อ๋อ แล้วตอนนี้การฉีดพ่นกับเงาะ ฉีดพ่นในอัตราอย่างไรบ้างคะพี่
ก็ฉีดกับเงาะใช้แค่หนึ่งร้อย
ค่ะ
อ่ากับปุ๋ยที่เราสร้างตาดอก
เออแล้วช่วงที่เห็นบอกว่าพี่เอาไปดึงดอกเงาะตอนเนี้ย เห็นพี่บอกว่ามันขึ้นช่อแทงช่อดอกแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
เราเอาไปกระตุ้นการออกดอก
คือคือมันจะช่วยฟอร์มจากตาใบให้มันเป็นไข่ไวขึ้นอ่าเพราะเงาะมันจะต้องตั้งไข่ก่อน
อืม ค่ะ
อ่า
และพลังใบพี่ใช้อัตราเท่าไหร่ในการดึงดอก
ใช้แค่ร้อยเดียว
ร้อยเดียวอีกแล้ว พี่
<laughs> เออ
รู้สึกว่ามันประหยัดมากเลยนะ
ใช่ใช่เพราะว่ากับทุเรียนเนี่ยถ้าเราฉีดเอ่อก็ใช้ร้อยเดียวเหมือนกันถ้าฉีดท้องกิ่งนะเนื้อใน
เออ ถ้าฉีดท้องกิ่งก็แค่แค่ร้อยเดียว
อืมเนื้อใน ใช่แล้วก็บวกกับปุ๋ยคือคือเคล็ดลับที่บอกก็คือที่ยังไม่บอกก็คือว่าถ้าเราลดพลังใบลงนิดเราก็จะเพิ่มปุ๋ยเข้าไป
ค่ะ อ่า
หรือว่าเราเรามีพลังใบเยอะเราใส่พลังใบเยอะเราก็ลดปุ๋ยลงไปเออมันเป็นเป็นอ่ามันเป็นการเล่นไง
อ่า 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 ลดหลั่นกันได้ เขาเรียกว่ามันเป็นเทคนิคของแต่ละสวนค่ะนะคะ
เออ อ่า
เทคนิคของแต่ละสวน
เป็นการลดเพิ่มความเข้มข้น
ใช่ เทคนิคนะคะ เล็กๆน้อยๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะ คุณก็เก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไปพัฒนาสวนคุณเนาะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาเที่ยวชมสวนนะคะ ทางคุณพี่ปิตินะคะ รบกวนพี่ปิติช่วยฝากเบอร์สักนิดนึงค่ะ
เออเบอร์เดิมครับ
จ้ะ เบอร์เดิมค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า ค่ะ
แปดสองห้าห้า
แปดสองห้าห้า
เจ็ดเก้าหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าหนึ่ง ค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะพี่
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า ค่ะ
แปดสองห้าห้า
แปดสองห้าห้า
เจ็ดเก้าหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าหนึ่ง ค่ะพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ
ครับ
ที่ได้รับฟังได้รับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะคะ สนใจในผลิตภัณฑ์ในเครือของเปิ้ล คุณสามารถที่จะสอบถามโดยตรงที่คุณพี่ปิติได้เลยนะคะ คุณพี่ปิติยินดีที่จะให้ข้อมูล ให้คำแนะนำกับทุกๆท่านได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดมีพี่น้องชาวสวนท่านใดค่ะพี่ เขาอยากเข้ามาเที่ยวเดินชมสวนของพี่บ้าง พี่ยินดีให้เขาเข้ามาไหมพี่
ได้ครับ
เนาะ
ถ้าเกิดผมอยู่นะโทรมาก่อน
อ่าถ้า <laughs> บอกเลยค่ะว่าพี่เขาทำสวนแบบมันเยอะเนาะพี่เนาะ
<laughs> ก็คือทำเองด้วยแล้วก็มีลูกน้องด้วยแต่คือคือเราก็ต้องไปดูแลแต่ละจุดแต่ละที่
มันหลายอย่าง จ้ะ ใช่ มันต้องมีการจัดการ อ่า เดี๋ยวอีกนิดนึงพี่ อ่า รู้ รู้สึกว่านะ เราใช้มาปีนี้ปีที่สี่ค่ะพี่ การจัดการสวนเราเนี่ย รู้สึกว่ามันทำง่ายขึ้นไหมพี่ รู้สึกมันทำง่ายขึ้นไหม
ก็คือหมายถึงเราจะไม่เครียดคือหมายถึงว่าเราให้น้ำจะมากไป
ค่ะ ค่ะ อ่า
จะน้อยไป
อ่า
เราก็มาแก้ได้
ค่ะ
เหมือนมาแต่งตัวใหม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำธรรมชาติเรามากไปปุ๊บมันแตกใบอ่อนปุ๊บ
ค่ะ อ่า อ่า
มันก็จบข่าว
จบข่าวใช่ไหมพี่
ใช่มันต้องสะสมถึงสามถึงสี่เดือนเนาะปกติหนึ่งรอบใบ
โอ้ ขนาดนั้นเลย
เอ่อแต่พลังใบเนี่ยมันจะช่วยย่นเวลา
ย่นเวลาได้ด้วย
อืมย่นเวลา
ก็เหมือนว่าเราทำมังคุดมันก็สามารถสั่งได้ไหม
ก็คล้ายๆมันเหมือนสั่งได้แต่คือต้องรู้จักสั่งอ่ะ
คำว่าสั่งได้ไหม เอ
เออ
อเนาะพี่เนาะ
เออ
คล้ายๆว่าสั่งได้ทุเรียนก็สั่งได้มังคุดก็สั่งได้
อ่า อ่าแต่มันมันมันต้องมีเทคนิคนิดนึง
เงาะก็สั่งได้ แต่คุณจะต้องมีเทคนิคนะคะ
อืม
พี่ปิติเนี่ยสี่ปีแล้วเราทำความเข้าใจกับสินค้าว่าเขาทำงานแบบไหนใช้งานยังไงใช่ไหมพี่
อ่าใช้ให้ถูกช่วง
นั่นแหละนะคะพี่น้องเกษตรกรชาวสวนท่านใดค่ะต้องการอยากใช้ผลิตภัณฑ์โทรหาพี่ปิติได้เลยนะคะพี่ปิติยินดีแนะนำให้กับทุกๆท่านค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลนะคะ อ่าเข้ามานะคะเขาเรียกว่าอ่ามายืนยันเนาะว่าทางสวนของพี่ปิติยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะคะปีนี้ปีที่สี่ยังเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิม
ยังใช้อยู่ยังใช้อยู่ครับยังใช้อยู่ ครับ ครับ
และผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องคุณภาพคะพี่
อ่าคงที่ครับคงที่
คุณภาพก็ยังคงที่
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
คุณภาพก็ยังคงที่เหมือนเดิมชัดเจนค่ะ
ครับ
อ่าพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะที่สงสัยข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ดค่ะหนึ่ง แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ค่ะศูนย์ แปด เจ็ดค่ะหนึ่ง แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ค่ะเปิ้ลยินดีให้ข้อมูลทุกท่านด้วยความเต็มใจนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนลาทุกท่านไปแล้วสวัสดีค่ะ